คืนนะคะ ในช่วงรายการพิเศษที่ชื่อว่าเติมใจให้กัน
เติมใจให้กันนะครับ
ค่ะกับดิฉันขวัญตาวนิสัมพันธ์ค่ะ
ครับหน่องวิครับ
มาพร้อมกัน2คนทุกคืนวันอาทิตย์นะคะ ทุ่มครึ่งไปจนถึง4ทุ่มค่ะ
ครับ
รับหน้าที่ต่อจากดีเจบลูพิตินันนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นไปด้วยคนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นประเด็นของเราค่ะน้องหน่อง
ในค่ำคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ น่าหลายคนน่าจะอยากคุยกับเราแล้วก็หลายคนต้องเจอผมเชื่อว่าอย่างนั้นจริงๆคือต้องเจออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีสัมผัสกันบ้างแหละแต่ว่าคือประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันเราก็อยากรู้นะว่าแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองแล้วก็มียุทธวิธีต้องเรียกว่ายุทธวิธีในการจัดการเรื่องราวแบบนี้อย่างไร
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้เรื่องราวของเราที่เป็นประเด็นเนี่ยคืออะไรครับพี่เล็กครับ
ค่ะ ก็ ตั้งประเด็นร่วมกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
ครับรักคนอ่อนไหว เหนื่อยใจหรือเปล่า
รักคนอ่อนไหวเหนื่อยใจหรือเปล่าทำไมต้องเหนื่อยด้วยคะ
ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะคุ้มดีคุ้มร้ายอ่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนอ่อนไหวถ้าจะนิยามความหมายจริงๆเนี่ยก็หมายถึงคนที่ค่อนข้างจะมี
ครับ ครับ ครับ
อารมณ์อ่อนไหวคืออารมณ์ที่ละเอียดอ่อน
ครับ
สามารถจับที่จะสัมผัสจับต้องเรื่องราวต่างๆได้ง่าย
ครับ
คือบางเรื่องเล็กๆน้อยๆก็สามารถจับความรู้สึกได้เลยทั้งความสุขความทุกข์เนี่ยพอจับความรู้สึกได้มากละเอียดอ่อนมากเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะมีความสุขความทุกข์เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็มากกว่าคนอื่นด้วย
เขาเรียกว่าเวลามีเรื่องอะไรที่มันมากระทบใจเนี่ยหรือว่ามากระทบรับกับความรู้สึกเนี่ยก็มักจะมีเขาเรียกว่าเหมือนมักจะมีอาการหรือว่า action ที่มันค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในสภาวะการนั้นๆเช่นเรื่องนี้แรงจัดเลยโอ้โหเสียใจจัดมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ดีใจจัดมาก
อืม
บางอารมณ์ก็เฉยไปเลยเงี้ย
ค่ะ
บางทีตามไม่ทันเนี่ย
อืม
บางคนก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่เจอคนแบบนี้นะครับร่วมแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับทางข้อความของเราครับที่
ค่ะ
4264777 นะครับแล้วก็ด้านหลังไมค์ด้วยที่ 024411033-4 วันนี้หน้า Facebook ของผมครับไปตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ตั้งเรียบร้อยนะคะ
บอกว่าวันนี้ของเราก็คือรักคนอ่อนไหวเหนื่อยใจหรือเปล่านะครับ
ค่ะจะตอบมาที่ Facebook ของน้องหน่องวีก็ได้
ได้ครับเชิญได้เลยนะครับอุ่นเครื่องเล็กน้อยไม่ห้ามีคนตอบมาไวมาก
ค่ะ มีคนตอบมาแล้วเหรอคะ
ไวมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคุณอัชรานะครับบอกว่าคนอ่อนไหวนี่คือคนวนเรเปลี่ยนใจบ่อยหรือเปล่าคะคุณน้อง
อื
เข้าข่ายเหมือนกันนะ
ม เข้าข่ายค่ะ
เข้าข่าย
จริงๆแล้วเนี่ยเจตนาของคนอ่อนไหวเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าอะไรนะแต่เนื่องจากว่าไปสัมผัสกับอารมณ์ต่างๆได้เร็วไงเห็นสิ่งสวยงามก็จะรู้สึกว่าสวยงามมากเป็นพิเศษ
ครับ ไม่ใช่นะ ครับ ครับอีกคนหนึ่งนะครับแซกนะครับหนูแซ
หนูแซก
กบอกว่าเหนื่อยแต่ก็จะรอครับ
อันนี้ประสบการณ์ตรงหนูแซกหรือเปล่าคะ
แสดงว่า ทนนะคำตอบเดียวไม่ต้องรอหรอกรอแล้วก็ทนด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
อีกคนหนึ่งครับพี่รุ่งคุณรุ่งอรุณนะฮะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณหน่องขอส่งกำลังใจให้ส่วนรักคนอ่อนไหวเหนื่อยใจหรือเปล่า บอกว่ารุ่งนี่แหละอ่อนไหวมากเลย
อืม
ยอมรับนะเขาคงเหนื่อยรุ่งมากกว่าค่ะอันนี้คือมุมมองของคนที่รู้ตัวเองว่าอ่อนไหวไงพี่เล็ก
นี่ รู้ตัวว่าอ่อนไหวนะคะ
เออรู้ตัวว่าอ่อนไหวแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าอะไรไม่ได้บอกมาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าอะไร
อืม ก็ให้น้องรุ่งลองถามอีกฝ่ายหนึ่งดู
เออ ลองถามสิ
ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยอยู่กับรุ่งเนี่ยเหนื่อยไหม
เออ ได้คำตอบแล้วช่วยแชร์ด้วยนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะครับ
ค่ะหรือว่าใครจะส่งข้อความมาตอบทาง
นี่
SMS ก็ได้นะคะแล้วก็เราจะมีการประมวลรวบรวมกันไว้ในช่วงท้ายรายการว่าสรุปแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยกันแค่ไหนนะคะ
ครับ อืม เออครับ
แต่บางคนอาจจะสับสนนะคะว่าเอ๊ะความอ่อนไหวกับความอ่อนแอเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ ใช่
มันเป็นคนละแบบกันนะคะคนละแบบกัน
คือ คือ
ค่ะคือคนอ่อนไหวเนี่ยไม่ได้อ่อนแอนะเพียงแต่ว่าอารมณ์เขาเท่านั้นเองนะคะที่สามารถจับต้องสิ่งต่างๆได้เร็วมากระทบใจได้เร็วแต่ว่าคนอ่อนแอนี่จะพ่ายแพ้อยู่เสมอจะค่อนข้างจะ
ครับ
ไม่ค่อยจะสู้กับปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นมันเป็นคนละแนว
คือปัญหาคือบางคือมันแตกต่างกันคือเมื่อเจอปัญหาคนที่อ่อนแอเนี่ยมักจะถอยหนีไป ไม่
อืม
เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปถึงสู่เส้นชัยอ่ะ
ค่ะ อืม
อาจจะยากสำหรับเขานิดนึงแต่บางทีเขาอาจจะไม่พยายามต่อแต่คนอ่อนไหวนี่คือต้องมีเรื่องมีราวมากระทบอะไรเงี้ยบางทีมันก็
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องหัวใจเหมือนกันความเข้มแข็งแล้วก็ภาวะที่เขาเจอมาจากอดีตสะสมสะสมมา
อืม
ทำให้ภูมิคุ้มกันตรงเนี้ยความอ่อนไหวตรงเนี้ยมันมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับอดีตเหมือนกันนะ
อืม
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
วันนี้หลายๆคนถ้าเกิดมีประสบการณ์ประมาณนี้ก็บอกกันได้นะเราอยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เราจะถามถึงคนที่คบอยู่กับคนที่อ่อนไหวใช่ไหมแต่ในส่วนคนอ่อนไหวเองแน่นอนเขาต้องการกำลังใจอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
เสมอเสมอเลยเพราะว่าเขาจะสุขง่ายทุกข์ง่ายและมีความท้อแท้ได้ง่ายพูดถึงเพลงที่เริ่มต้นไปนะคะเป็นงานจากไหมไทยเนี่ยถ้าใครที่ได้ชมมิวสิกวิดีโอเนี่ยน้องๆต้องหาโอกาสไปชมนะ
ครับ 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 อืม ล้อเป็นไงพี่เล็ก
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าเขาจำลองสถานการณ์ในช่วงน้ำท่วมไง
เออ ครับ
น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพแล้วก็หลายจังหวัดเนี่ยนะคะ
ครับ
พระเอกของเราเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นช่างไฟฟ้าหรือทำนองเนี้ยนะคะแล้วก็ต้องทำงานตลอดเวลาเพราะว่าต้องไปคอยดูแลเรื่องของไฟฟ้าในช่วงน้ำท่วม
อืม ครับ
ส่วนนางเอกก็จะเป็นกลุ่มของจิตอาสาที่คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำนองนี้พระเอกก็ไปทำงานลุยงานนี่แหละแต่บางทีเวลาท้อแท้เวลาเจอปัญหาเนี่ยก็จะพยายามโทรหานางเอก
อ๋อครับ อืม
นางเอกก็ทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆก็ว่างรับบ้างไม่ว่างบ้างพระเอกก็แบบคล้ายๆว่า เศร้าใจอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหตุการณ์มีการตัดไฟอะไรทำนองนี้นะเพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็เกิดถูกไฟช็อตขึ้นมาไง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็นอนอยู่กับ คือขาเนี่ยไปสัมผัสกับน้ำแล้วก็มีเหมือนกับสลบไปทำนองเนี้ยนะคะ
อืม
นางเอกเห็น missed call ก็โทรกลับแล้วเนี่ยหลังจากนั้นพอโทรศัพท์สั่นก็เหมือนกับกระตุ้นเขาเนี่ยให้สามารถลุกฟื้นขึ้นมาได้
ครับ จุดเล็กๆนะ
เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นกำลังใจอ่ะ
เออเป็นประกายแสงสว่างในชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจสู้ต่อ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ในมุมมองคนที่อ่อนไหวบางทีเขาคงต้องการกำลังใจดีๆจากเราเหมือนกัน
ค่ะ บางคนเนี่ยโดยพื้นฐานชีวิตไม่ได้อ่อนไหวอะไรมากมายแต่เวลามีปัญหาต่างๆเข้ามากระทบเนี่ย มันท้อแท้ง่ายเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจกันสำคัญนะคะ
ครับ ครับ
ถึงจะเป็นเพียงแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆแค่ไม่กี่คำเราอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเขาให้ สามารถตะเกียกตะกายปีนจากหลุมปัญหาได้ก็จริงเนี่ยแต่คำพูดเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นนิดนึง
ครับ เออ
เขารู้ว่ามีคนเป็นห่วงเป็นใยไง
แล้วคุณจะภูมิใจด้วยนะถ้าเกิดว่าทำให้เขามีความสุขเนี่ยทั้งที่เขาเป็นคนรักของเราเราก็ต้องทำให้เขามีความสุขนะครับและดีใจมากๆด้วยนะถ้าคนอ่อนไหวเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนที่แบบเข้มแข็งมากขึ้นเป็นคนที่ยอมรับอะไรได้มากขึ้นจากเราเป็นส่วนช่วยเหมือนกันไม่ใช่ให้เขาจะต้องมาเป็นแบบนั้นตลอดเวลาแล้วเราไม่ได้แก้ไขไม่ได้ช่วยเหลือกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
คนเราคบกันก็ต้องดูแลกัน
ค่ะ สำคัญตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ
ครับครับ เราพูดถึงสองฝ่ายวะเราพูดถึงสองฝ่ายไง
ทั้งสองฝ่าย
ก็คือไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะคุยถึงอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนั่งตาปริบๆไม่แก้ไข
อืม ค่ะ
มันก็ไม่มีประโยชน์ในการคบกันสองคนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะว่าวันนี้มีใครทักทายข้อความทาง
ครับ
SMS กันเข้ามาบ้างนะคะในช่วงของเติมใจให้กันค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
อำนาจวาสนาคือที่มาของความกังวล
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
นิกนิรนาม